อืมอ่ะ
เอาอะไรดีวะ
เสียบเสียบเสียบเอาดิเต้า
ปักไม่เสียบ
ปั๊มมีอยู่สองที่สองที่
เอาเสียบ
ทางนี้กับทางนี้
นี่แหละ
อ๋อ
นี่แล้วกันมาแล้ว
อีกยี่สิบวิครับเปลี่ยนเปลี่ยนอุปกรณ์ครับเปลี่ยนอุปกรณ์
ผมจับไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วนะโอเคไหมฮะ
พอได้ไหมครับนี้
เออ
เปลี่ยนอุปกรณ์ไปเปลี่ยนมาล่าสุดจับแอร์กดเรียกแอร์กดเรียบร้อย
นี่ทรงธรรมชาตินี่ธรรมชาติจริงๆ
ดูดูดูเปลี่ยนดูเปลี่ยน
ไม่เซ็ตใช่ไหม
ไม่เหมือนเดิมปะ
ไปเยอะ น้องเฟิร์สดูเปลี่ยนไปเยอะ
ไม่เขาบอกว่า
เปลี่ยนไปเยอะ
เปลี่ยนไปเยอะมากเลย
เออรูปธรรมชาติไง
เปลี่ยนไปเยอะมาก
เซ็ตเหมือนไม่เซ็ตก็คือเอาดาราไทยมาเปิดแต่บอกว่าทรงผมเกาหลีเลยอยากรู้เหมือนกันว่านิยามที่มาของคำว่าทรงผมเกาหลีเนี่ยเกิดจากอะไร
อ่า
ก่อนอื่นต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Hey My Hair
เฮ้ my hair
เฮ้ไม่
Hey my hair
เฮ้ไม่แฮ
ผมโฮโลนะครับไม่ใช่ไฮโลเนาะ
ผมชงครับครับผมท็อปครับ
พอดครับอืม
คอมเมนเตอร์ครับ
แบล็คครับผม
ก่อนอื่นเนี่ยต้อนรับทุกคนเข้าสู่ร้าน Hey My Hair ก่อนร้านตัดผมรูปแบบสไตล์เกาหลีไม่ทราบว่ารู้จักหรือเปล่า
จะบอกว่าร้าน Hey My Hair ท็อปค่อนข้างเห็นผ่านใน TikTok การตัดผมแบบว่า Korea style อะไรเงี้ยมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ตัวเราเองด้วยอะไรเงี้ยฮะก็เลยเลือกที่จะตัดมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่มหาลัยแล้วอะไรเงี้ยฮะเพราะว่ามันก็ช่วยเรื่องบุคลิกภาพของเรา
ของผมอ่ะอยากให้ทางร้านอ่ะออกแบบทรงผมให้หน่อย ทุกครั้งที่ผมตัดนะจะมีแต่ two block two block two block
อืม อื มเออเพราะจริงส่วนตัวผมก็นี่ก็เคยอยากรู้นะว่าคำว่านิยามทรงผมเกาหลีเนี่ยมันเกิดจากอะไรอ่ะอย่างตัวผมอ่ะส่วนตัวคิดว่าแบบเพราะว่าเราเปิดจากดาราเกาหลีที่ชอบก็สงสัยว่าแล้วอย่างนี้มีหลายๆครั้งก็คือเอาดาราไทยมาเปิดแต่บอกว่าทรงผมเกาหลีเลยอยากรู้เหมือนกันว่านิยามที่มาของคำว่าทรงผมเกาหลีเนี่ยเกิดจากอะไร
อืมใช่ อ่า
อ่ะเราจะอธิบายให้ทุกคนฟังอย่างนี้นะทรงผมเทรนของโลกมาจากยุโรปเกาหลีรับมาบางอย่างมันถึงจะมาเป็น two block เหมือนที่ทุกคนเห็นและปิดลงมา
อืม
แต่การตัดทรงผมเกาหลีทุกวันนี้กับ two block แตกต่างกันโดยการเพิ่มเติมเราทำหลายอย่างเพื่อให้มันได้สิ่งนั้นอยากให้ทุกคนนะมองออกว่าทรงผมเกาหลีทุกวันนี้กับทรงผมเกาหลีเมื่อสิบปีที่ผ่านมามันมีพัฒนาการเหมือนการแต่งตัวแต่ก่อนเราใส่กางเกงขาลีบ
อืม
อืม
ทุกวันนี้เราไม่ใส่กางเกงขาลีบแล้วถ้าเราเข้าใจว่าแสกก็คือเกาหลีแล้วเกาหลีเก้าสิบหรือเด็กช่าง
อืม อ่าอืม
อ่า
อ่า
อยากให้ทุกคนพูดถึงว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตอนไปตัดผมเกี่ยวกับช่างอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ออกนิดเดียวอะไรอย่างงี้
แล้วเป็นไง
เต๋อเลย
ผมเนี่ยทำอะไรมาบ้างครับผม
อ่า
ยอมมากครับแล้วก็
อืม
ฟอกมาเหรอครับ
ใช่
สีผมสวยจะอยู่กับเราแค่แป๊บเดียวแต่ผมเสียจะอยู่กับเราตลอดไปให้ทุกคนจำคำนี้ไว้ให้ดี
นะ
เอาประสบการณ์กับช่างของผมเหรอไม่ต่างกับน้องหรอกผมก็พยายามบอกเขาแล้วนะว่าแบบเฮ้ยพี่ผมขอแบบนิดเดียวจริงๆเออ
อืม พอมันเกิดอย่างนี้ขึ้นอ่ะผมมาเห็นอย่างหนึ่งทำให้ทุกคนอ่ะชอบบอกเลยนะว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็เข้าทรงสักอาทิตย์สองอาทิตย์แต่ก็เคยคิดนะว่าทำไมต้องรอวะนิดแต่ละคนไม่เหมือนกันไงเหมือนนิด
ใช่ ใช่
ใช่
เรานิดช่างเงี้ยช่างกลัวลูกค้าเสียตังค์มาให้เขาคุ้มหน่อยเขาขาวๆแล้วกันเดี๋ยวก็ยาวใหม่
เขาหวังดีแสดงว่าก็เหมือนกัน
งั้นก็เคยเจอครับเรื่องปกติเพราะว่าแบบไปหลายๆร้านถึงบอกว่าช่างแต่ละคนเนี่ยก็เราเราก็หาร้านที่เราถูกใจไม่ได้ทีที่แบบมันพอดีสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
ตัวท็อปเองค่อนข้างทำผมมาอย่างโชกโชนนะด้วยการที่เราจะต้องเปลี่ยนลุคหลายๆลุคอะไรเงี้ยในการที่เราไปถ่ายแบบหรือว่าขึ้นแฟชั่นโชว์อย่างเงี้ย
เออ
มันค่อนข้างที่จะ เสียเยอะมาก อย่างเช่นประสบการณ์แรกเลยที่เล่าเลยก็คือ เราเคยถ่ายไปถ่ายนิตยสารอันหนึ่งแล้วเขาโกนเราออกหมดเลยนะ แล้วเหลือแค่ตรงกระจุกข้างหน้า แล้วก็ปาดยาวออกมาเป็นทรงแบบแฟชั่นเลย ตอนแรกอะเราย้อมสีฟ้า
กัดกี่รอบ
น่าจะสองไม่ก็สามเพราะว่าด้วยความสภาพผมของเราที่มันหนาด้วยอะไรเงี้ย แล้วแบบเราด้วยความที่เราเด็กอย่างเงี้ย เราแบบจริง ๆ แล้วอะถ้าเป็นทีมงานหรือว่าอะไรเงี้ย ถ้ามันทำสีผมอะเขาก็จะถามเราว่าโกกลับไหมหรือว่าอะไร แต่ด้วยความเป็นเด็กโอ้ไม่ครับโอ้สีฟ้าโคตรเท่เลยแล้วเราไม่รู้ไง
น่ากำลังดีเลย
เพราะว่าหลังจากนั้นอย่างที่พี่บอกอะมันจะสวยอยู่แค่สักพักหนึ่งแหละสักพักหนึ่งมันจะเสียซึ่งเสียแล้วไม่ใช่พอฮะจากฟ้ามันกลายเป็นเขียว เขียวมันแมงวันหัวเขียวอะ ทุกคนจะเจอในส่วนของการที่ว่าเอาออกนิดเดียวแต่เอาออกเยอะถูกไหมแต่สิ่งที่เราเจอคือเขาไม่เอาออก คือประเด็นเลยเนี่ย เราจะบอกว่าแต่ก่อนนะฮะ เราตัดเป็น undercut แล้วด้วยความที่นะตอนนั้นเนี่ยเหมือนเรารู้สึกได้ว่าสองข้างอ่ะมันไม่ balance กัน เราก็เลยแบบเฮ้ยพี่พี่พี่เล็มให้หน่อยได้ไหมฮะ แล้วพอเล็มข้างเนี้ยสั้นไปแล้วอะแล้วเขาเขาไปเปิดดูอีกข้างนึงที่มันเป็นปาดอะเขาบอกว่าเออข้างเนี้ยมันมันเหมือนมันโดนปิดไว้อะพี่ไม่ทำแล้วแล้วกันนะพี่ขี้เกียจการตัด ร้อยห้าสิบ บาท สองร้อย กับ ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน คุณภาพมันต่างกันมาก ดังนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่คล้ายๆพอก็คือเราพยายามที่จะหาร้านที่มันเหมาะกับเรา โดยที่เราก็ไม่ได้ carry เหมือนกันว่าเอ้ยจะต้องปริมาณเท่าไหร่ขอแค่คุณภาพหรือแบบคุณภาพมันดีอะไรเงี้ยทุกอย่างก็จบ
ส่วนตัวผมก็จริงๆแทบทุกปัญหาเนี่ยเคยเจอมาหมดเลยครับ ผมสั้นก็เคยตัดยาวเกินไปเราบอกยาวสั้นๆเขาก็เอายาวๆมาให้เรา
อืม
อีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องเรื่องการที่เราเอาเล็บไปให้เนี่ยแหละครับ
อืมยังไง
แล้วมันมันไม่เหมือนสมมุติเรามีงานต้องไปถ่ายไงครับ
อ่า
แล้วเราอยากได้เหมือนเล็บเลย เราก็คาดหวังไว้ว่าเออเนี่ยเรายื่นเล็บให้ออกมาดีแน่นอนถ่ายงานพรุ่งนี้มะรืนเนี้ย
อ่า อ่า
เราเราเหมือนเล็บไหม
ไม่คนละเล็บพี่คนละเล็บพี่
เราเล็บมือออกมา เล็บมือเลย
ว่า ว่าตรงวงนี้อยู่
ว่าแล้วเลย
ไม่ใช่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือบางทีอ่ะเขาตัดผมมาให้ผมเผื่อเซ็ตพอเราไม่เซ็ตเงี้ยครับ มันออกมามันมันไม่กล้าออกจากบ้านเลยพี่ บางทีอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เซ็ตจริงจังอ่ะมันจะจัดทรงยากครับ
อืม
โอเค เราได้รับรู้ถึงปัญหากันมาแล้ว มาเล่นเกมกันดีกว่า เราจะให้ทุกคนแย่งอันนี้ให้ได้ก่อนพอแย่งเสร็จปุ๊บ
ครับ
ให้พูดคำว่า Hey my hair คุณคิดว่าสีผมที่คนเข้ามาทำมากที่สุด คือสีอะไร การที่เราอยากได้ทรงผมที่สุขภาพดี เราต้องไดผมและเซ็ตผมแบบไหน
มันต้องมีคนถูกมันต้องมีคนถูกอ่ะ
เออ
ไปไปพิว
พี่บิว ปลายผิว
โอ้โหเป็นไงล่ะผมว่าแล้ว
นี่คือการสระผมให้คนอื่นครั้งแรกนะฮะ
หน้าเนียนเกิน อ่า
ทำยังไงดีวะฝ้ามันรั่วแล้วเนี่ยนะนี่เราไม่เคยสระผมให้ใครนะฮะนี่เป็นพี่ที่รักของเรานะฮะในการที่เราไอ้นี่เรา
แก้มรั่ว เฮ้ยแต่นี่สบายจริง เฮ้ยกลิ่นหอมนะกลิ่นแบบหอมนะที่นี่มีบริการพิเศษด้วยนะฮะ
นะฮะ ปัดปัดสักนิด
นอกจากล้างหัวแล้วมีบริการล้างปากด้วย
ล้างปาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ปัดปัดสักนิดนึง
อ๋อไม่ใช่นะ
แปรงสีฟันเราก็มีนะ